มันไม้ตัวนี้เต็งใส่กับโบจักเนาะบ่ฮู้กันนี่ตายตัวนึงเสียดายสุดอู้ ก็เลยว่าบ่ทันแยกเถอะ อยู่น้ำแม่มันไปก่อน นี่คือกูแค่ดูมา กล่าวทักทายสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามมักโซมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนาะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องตัวอ้นเนาะตอนนี้มีปัญหาหน่อยนึง นี่เนาะเขาเลี้ยงไว้แล้วทุกคน นี่ทุกคน นี่คืออาหารของมันเนาะอันนี้สำหรับตัวลูกอ่อนมันเนาะแต่ว่าตัวแก่นี่เราบ่จำเป็นต้องเกลืออยู่นี้เราเกลือ นี่พวกไม้ไผ่แล้วก็หากของไม้ไผ่แบบนี้เนาะ มันสามารถกินได้แบบหมดคืนเลยเพราะว่าเราจะให้อาหารเพียงครั้งเดียวก็คือตอนแลงแบบนี้เนาะตอนแลงเพราะสำหรับตัวอ้นเนาะมันเป็นสัตว์ที่หากินยามกลางคืนนะเพราะฉะนั้นเราบ่ต้องเอาให้ตอนตอนสวยตอนนี้ก็ได้เนาะ กับจำพวกไม้ไผ่แบบนี้เนาะ ตัวดิบๆเนาะตัวแก่ตัวมันตายตัวนี้มันบ่กินหรอก แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนาะเฮาเกลือสำหรับตัวน้อยตัวน้อยเนาะตัวลูกอ่อนมันโอเคเอาไปไปเบิ่งกันเลย แล้วก็ ประมาณ สามสี่ วันต่อครั้ง สามสี่ วันต้องเปลี่ยนเอาขี้มันยังออกเนาะอนามัยให้มัน ตอนนี้ค่ะกำลังกอบล็อกอยู่เนาะบ่ทันบ่ทันแล้วหรอกว่าเราจะใส่ตัวนี้ตอนแรกๆเขาใส่ตัวนี้เนาะอันนี้คือ มันยังก็ ตัวต้มเหล้าเด้อทุกคนเด้อแต่ว่ามันกัดมึงเนี่ย มันกัดมันบ่อยู่เนาะนี่กัดเลย หม้อต้มเหล้าตัวนี้ มันบ่อยู่ก็เลยต้องได้เปลี่ยนใส่ถังน้ำมันเนาะอันนี้ใส่ไว้เพียงชั่วคราวซื่อๆเพราะว่าตอนนี้เรากำลังก่อบล็อกอยู่เนาะเดี๋ยวซีอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันก็เลยว่าใส่ตัวนี้ท่าเป็นชั่วคราวทุกคน มีปัญหาด้วยนึงคือตัวหนึ่งตายเนาะ ตัวหนึ่งตาย ลูกมันนะ หากสังเกตเห็นตอนเช้ายังไม่ทันตายแต่ว่า ค่อยสันนิษฐานว่ามันจะตายย้อนว่าค่อยนี่เนาะ ค่อยเอาน้ำใส่พี่เต็มแล้วก็ไปวางไว้นี่นะ ไปวางไว้นี่แล้วก็มันค่อนข้าง เออสงสัยอยู่ว่ามันน่าจะจมตายเนาะเพราะว่าปกติค่อยใส่นี่ ใส่น้ำปลาแล้วก็บ่มียามแห้งแต่ว่ามื้อนี้เอามาเบิ่งแล้วตัวนี้มันแห้งสนิทเลยนะบ่มีน้ำนะสงสัยลูกมันตกใส่ในนี่แล้วก็แม่มันแบบ เคลียร์เคลียร์เคลียร์เนาะ ก็เลยว่าตาย อันนี้ก็เป็นบทเรียนอีกอันนึงเนาะ ยังไม่ทันได้ออกเลยทุกคนมาเบิ่ง แล้วก็เออ เดี๋ยวก็ยังตะขอ เสียดายเสียดาย เพราะว่ามันยากเนาะแต่ตอนนี้เรา สิลองเลี้ยงแบบสิกอบล็อกแล้วก็สิลองเลี้ยงแบบหลายๆตัวเนาะ หลายๆตัวแบบสิเลี้ยงเป็นฟาร์มเลยทุกคนสิลองเบิ่ง บางเทื่ออนาคตมันจะกลายเป็นอาชีพได้แล้วก็ลองลองผิดลองถูกไปเบิ่งเนาะเพราะว่าเราก็เป็นมือไม้แล้วก็บ่ฮู้ว่ามันสิเลี้ยงแบบไหนนะ มาแต่ว่าค่อนข้างเลี้ยงง่ายหลายๆทีเดียว นี่นะเห็นบ่ หรือว่ามันไม้ตัวนี้เต็งใส่ก็บ่จักเนาะบ่ฮู้กันนี่ตายตัวนึงเสียดายสุดอู้ ตอนนี้เฮาสิเอาขี้มันยังเอามันยังออกเนาะอีกประมาณ สองสาม วันก็สิกอแล้วแหละทุกคน โอ้ยนะตะกล้องซูมเข้าได้ เนี่ยทุกคน มันตาย เสียดายสุด น่าจะจมน้ำตายเดี๋ยวสิพาท้องเบิ่งเลยฮู้เนาะ พอนี้เบ่งๆไว้นะน่าจะจมน้ำตาย เพราะว่าปกตินี่มันเป็นสำหรับตัวอ้นเนาะมันเป็นสัตว์ที่บ่กินน้ำแบบ บ่ต้องการน้ำอยู่แล้วปานใดนะแต่ว่าทรงนี้ก็เป็นทรงแบบฤดูร้อนได้นะมันร้อนเนาะมันอ้าวก็เลยว่า ย่านมันสิตายปะเราก็เอาน้ำใส่ให้มันสุดท้ายมันก็ตาย <laughs> ตะกล้องซูม ตอนนี้เราสิเปลี่ยน ตอนเอามาโตสำหรับอ้นปลามันค่อนข้างแบบแห่ค่อนข้างแบบดุเนาะแต่ว่าตอนนี้มัน อันนั้นแล้ว เริ่มเริ่มแล้ว เพราะว่าเราเลี้ยงมันเนาะ เริ่มแบบเสื่องละ เกาหลังให้มัน เสียดายสุดตัวหนึ่งเนาะ นี่เนาะอาหารของมันก็ เห็นบ่ อู้ มือหนึ่งเอาใส่ตอนแบบนี้มันพอกินสบายเลย ตัวนี้ต้องอนามัยได้แล้วเอาเพี้ยนหนอน อนามัยให้มันก่อน โอ้ย
ถือลงมา
ตายเนี่ยเฮ็ดสาเหตุใดก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ได้ว่าสันนิษฐานอยู่ว่าน่าจะใจเออจะตายย้อนจมน้ำนะทุกคน โอ้ย ใส่มือละครั้งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ เราก็เป็นมือใหม่ผู้ใดมีความรู้ทางด้านนี้ก็เลี้ยงแบบใดลองลองอันนั้นเนาะ ลองคอมเมนต์ได้แล้วก็เฮาก็สิพยายามหาความรู้ผ่านทางอาจารย์อยู่อาจารย์ YouTube เฮานี่แหละทุกคน ลองสิลองเนาะเพราะว่าสิเลี้ยงดีๆแบบเลี้ยงเป็นฟาร์มเลย กำลังก่ออยู่ที่สิอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกัน ตอนนี้ต้อง เปลี่ยนแม่มันก่อน เอาสิเปลี่ยนแม่มันมาใส่ตัวนี้ทุกคน เพราะว่าเอาสิเอาขี้มันยังออกนะมาตะกล้อง เออ มันคนเดี๋ยวนี้เนี่ยคนบ่แห่มันได้แล้ว โอ้ย เบิ่งเขี้ยวมัน มา นี่เนาะลูกมันเพราะว่าบูฮู้ว่าจักมือนะมันยานมเนาะตอนนี้น่าจะบ่ยาเถอะแหละเดี๋ยวเรา แยกก่อนมันก็จะตายอยู่ดีนะก็เลยว่าบ่ทันแยกเถอะ อยู่น้ำแม่มันไปก่อน นี่เหลือได้สามตัว อืม ไอ้ยะ ครบเป็นแล้ว <laughs> กดจีได้ไหมจ๊ะ
ก็นั่นแหละไง
มันสามารถครบได้ทุกคน ตุ้ยพี่ดีงาม ตัวนี้ต้องเอาขี้มันออก โอ้ยเสียดายตัวนี้ตายเนาะ อันนี้ก็บูฮู้สาเหตุที่กันเนาะแต่ว่าสันนิษฐานว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะน่าจะตายจาก จมน้ำบ่เนาะ นี่ ขี้มัน <laughs>
ผมผมปามาเซสได้ผมเบื่อจ้ะ
อืม นี่คือขี้มัน นี่ครับก็อนามัยถังน้ำถังน้ำมันนี้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็คือต้องแนะนำนิดหนึ่งเนาะคือตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะถ้ามันมันกินได้คาบเดียวทุกคนบอกยังไงคือ หลังจากที่มดพันไปคืนหนึ่งมันก็ตัวน้ำมันยังอยู่ในไม้ไผ่มันก็จะแห้งไปนะตามผมบอกเนาะ ก็เลยว่าต้องเปลี่ยนมื้อละครั้งละครั้งเนาะให้อาหารมื้อละครั้งก่อน แล้วก็อีกอันนึงเนาะเราขุดดินใส่นิดนึงนี่ ตัวตัวลูกอ่อนมันตายในสงสัยย้อนนั้น น่าจะจมน้ำตายเนาะน้องเขาเพราะว่าค่อยใส่น้ำหลายพอนะ ตอนนี้เขาสิบ่ใส่ตอนนี้เขาสิเปลี่ยนนี่ลูกมันเนาะ ใส่พี่อีกเนาะ ตอนเอามาใหม่ๆนี่อู้ดุสุดเนาะ มือตะกล้องก็ กูด ขาดเลยมัน บ่แม่นขาดมันอะไรเนาะมันกัดกันจนหัวเลยโอ้ย เริ่มแล้วนี่ก็ เออเออ ตกใจ อืมแบบนี้ เอาไป แล้วก็ลูกมัน ลูกมันก็ ลูกมันสามารถคบได้กัดได้แล้วทุกคนแต่ว่ามันก็บ่เจ็บปานใดธรรมดา ตายตัวนึงเสียดายโอ้ ก็สิได้บ่เป็นธรรมดาขุดแท้ขุดว่า เอ้ย มา เฮ้ย สามตัวเนาะตอนนี้อืม
เ
เสียดายตัวหนึ่ง ตอนนี้เราซีเอาอาหารให้มันก่อน นี่เนาะสำหรับตัว อ้อยนี่สำหรับอันตัวลูกอ่อนมันทุกคน เอากินไปเอา ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะตายตัวนึง บ่เป็นหยัง มื้อหน้าเขาก็บ่เอาน้ำใส่หลายๆใส่น้อยเดียวก็พอ นี่แล้วก็ สิ่งที่คาดบ่ได้สำหรับตัวแม่มันเนาะนี่ ค่อนข้างเลี้ยงง่ายเลยแหละทีเดียวสำหรับตัวอ้นเนาะเพราะว่ามัน กินอาหารวันละครั้งกินเป็นสัตว์ที่หากินกลางคืนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็ บ่ต้องดูแลมันหยังหลายทุกคน แบบนี้เอ้ย เสร็จแล้ว โอ้ยกูแบบนี้จ้ะ ที่ไอ้กูยัง ไอ้กูยังเสียยัง
มิชาสาจะมากันเนี่ยฮะ ว่าเป็นไรไม่เป็น
นี่เนาะ ค่อนข้างอ้าวนะทุกคน ว่ายามนี้ก็เป็นฤดูร้อนเด้อทุกคน อ่าอีกประมาณ สามสี่ วันก็สิกอแล้วแหละตอนนี้ไปซื้อบล็อกมา นี่เนาะประมาณนี้เนาะตอนนี้เสียไปตัวดิตัวนึง บ่เป็นอย่างเดียวสิหามาเพิ่มหลายๆเนาะเสียเป็นฟาร์มเลยสิลองผิดลองถูกเบิ่งเนาะเดี๋ยวบางเทื่ออนาคตมันสิกลายเป็นอาชีพอันนึงก็ได้ทุกคนเว้าบ่ได้เนาะ บ่ลองบ่ฮู้ เฮาก็สิลองศึกษาวิธีการเลี้ยงเป็นหยังเนาะ ผ่านทาง YouTube แด่เนาะ สิลองเบิ่ง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลอง คือ คือแต่แต่ละมันเด็ดเชื่อ เออที่ที่ท่าจะแห่ มาจากอ่ะ โอเคเขาจะปะไว้ทีนี้ แล้วก็สิพาไปเบิ้งนะ อันนี้อ้อยเนาะเอาไว้ให้เมื่อวานเออมื้ออื่น ให้หลายมันก็บ่อันนั้นเปลือง นี่เขาจะกออยู่บนนี้ทุกคน เขาสิกออยู่บนนี้เลี้ยงนี่ซื้อบล็อกมาแล้ว กำลังเนาะเกียมเกียม ต้องลงลูต้องอัน ลงทุนหน่อยหนึงเพราะว่าเขาเป็นการทดลอง ครั้งแรกเลยบ่เคย ยังบ่เคยมีแผนเลี้ยงเนาะแถวนี้เนาะเราสิลองเบิ่งเดี๋ยวคันสำเร็จไปกะดีสิได้ขยายพันธุ์ในหลายโตเนาะทุกคน สิก่อยพี่ เดี๋ยวเป็นจังไดแล้วเขาสิอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันจนกว่ามันสิโตเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้กะสิมีประมาณนี้ทุกคนคันผู้ใดมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามซองAKHA NOI แล้วก็อย่าลืมเนาะอย่าลืมช่วยกันติดตามรับชมเนาะเบิ่งการเติบโตของตัวอ้นน้อยทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสบายดี